ค่ะ
สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับบ่าวเอกไทญ้อวันนี้มี ห่อเมี่ยงครับ ห่อเมี่ยงปลาซีพีครับวันนี้กับข่าไก่ กับไปผักหญ้าผักหญ้าเราก็มี ผักหอมผักบัว ผักสลัด ผักหอมเนี่ยทุ่งนาลาด ทุ่งนาลาดเด้อครับมาจากทุ่งนาลาดห้องเยเล่ ห้องเยเล่ตะพุด มาพี่น้อง มากินนำกันเอาเลยเด้อนี่ มา เริ่มแล้ว มาเด้อมาเด้อ
นี่ค่ะมาห่อนำไปด้วยเป็นจะแซ่บป่านนี้ก็กินน้ำแดง
กินมี่เอากินเตอ
ไก่
เอา ผักกาดข้าวเขาอยู่กันหรือเปล่า
เมียเจ้าไว้เสื้อหยัง
อ๋อ
บ่ได้เอา
ไม่ได้เอาอ่ะ มีอยู่ผักกาดข้าว
โอ้ไปล้างเอาเลย
อย่าว่าส่ำนี้ก็ได้
ไปล้างเอาแม่
อันนี้น้ำจิ้มซ่องแบบเด้อแล้วแต่หามากเด้อผสมกันก็แซ่บคือกัน นี่ห่อเมี่ยงบ้านเฮา
จิ้มบ้านเด้อพี่น้องเด้อ มา
ไปแล้วแม่กินข้าว ย่างละนึงแล้ว
สุดยอดพี่น้องเอ้ย
เต็มเพียเลย
เจ้าฮะ
พ่อกินแล้วเนี่ยโอ้ยยังโอ้ยยังหัน
เจ็บไม่ได้ใช่ไหม
มา
มา มา จะพ่อเมียง
แซ่บขนาดแซ่บแซ่บแซ่บ
พวกข้าวเราย่านกล้องแตกในโทรศัพท์อันนี้ซื้อมือ ยืนอยู่ข้างนอกเข้าโทรศัพท์ลงยังไปกิน
จักไปเถอะเลยบ่คือมือยุบเอามือยุบพี่น้องเอ้ย
ทำไมเสียบหูเด้อมันยังดัง
ไม่มันยังบ่สมบูรณ์
ไอ้คำเยอะๆแม่กา
รอก่อน
มาพี่น้องมา
น้ำจิ้มนี่ซ่องแบบเด้อแล้วแต่เฮามักเด้อแบบเลยก็ได้ ผสมผสานกันมันก็คัก
แม่หรอ เอาไว้ เจ็ดพันเจ็ดพันเจ็ดพันตัวแล้ว เงิน7,000เข้า
บ่เว้าหลายย้านกินบ่ทันไอ้เจม
เดี๋ยวเพียก เดี๋ยวเพียกแล้ว
เพราะว่าเจอไอ้ได้โทรหาเราก็เออ ซื้อมา ก็ไปเอา
ก็คือมีบ้านเราซิ่งคล้ายๆบ้านเราซิ่งอะเนาะนี่เนาะจะเล่า
แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องมา
แล้วมีน้ำจิ้มที่เคยเห็นหาน้ำจิ้มหา
น้ำจิ้มน้องไฟครับ สุดยอดเลย
ไปต้องได้เลย
มันก็อันหวาน
ผักยังบ่ครบพี่น้องเอ้ยผักยังน้อยอยู่
ต้องมีพักอีเลิศเนาะ
เออ
บุญบ้านเจ้าบุญบวช
เฮาบ่ได้พาเฮ็ดเฮามีแต่กินอย่างเดียวครับแต่งมากิน เดี๋ยวคลิปหน้ายังเฮ็ดมื้อ ตะเกียบให้เบิ่งความมัน อันนี้กินเบิ่งซะก่อน แล้วพักอันนี้ มาเด้อพี่น้องเด้ออยู่เกิดทัดกันมาผมกินอยู่เด้อเนี่ย
กินมะม่วงได้เลย
โอ้
อ้าวกูไม่ได้เป็นพี่เป็นแม่ของกูดังเลย
เอาไอ้น้องเนี่ย
ว้าว
น้ำจิ้มสุดยอดเลยน้ำจิ้ม ยามบ่ายมาบ่มีตัวเลยพากันห้องเมี่ยงกินครับพี่น้อง มาไปกันเลยก็บ่ได้ไปเนาะ พากันกินเมี่ยงนี่แล้ว มาได้ไปหน่อย ข้าขนาดข้าขนาด
ผักส้มติ้วเนาะบ้านเฮาเนาะผักส้มติ้วผักกะเม็ด
มา มีผักส้มติ้วผักอีเลิศผักกระเม็ด
ยังบ่ฮอดยาม
มันบ่โป่งเราเลยบ่ได้กินนั่นนี้ก่อน
รู้ไหม
สำนี้เด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้าพบกันใหม่เด้อเพราะว่า ภาคที่5เนี่ยมาปันกินแบบเรื่องนี้ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับท่านนี้ครับสวัสดี